สวัสดีครับวันนี้เราต้องเก่งยินปุ๊จริงครับก็เดี๋ยวเจ้าไม่มีรายการไหนที่มาว่าเจ้าเช็ครถกันก่อน ไม่มีได้มาก็จะเช้า เช้า เช็คแร่น้ำมันเครื่อง น้ำครับ เออใต้บ้านครับโยนไม้ได้บางไม้ ไม่มีได้มา น้ำมัน power บอใต้ครับอยู่บอใต้นี่ไม่ได้ไปไหนที่ ยังไม่มีรายการไหนที่ครับ เช็คน้ำหม้อปาก เลย รอบๆมีอะไรผิดปกติบ้างไหม มากแนบโนดได้กลายบ้างไหม ไม่มีได้มากับ น็อตลอยกลายมั้งไหม ผมเลยไต่ตองละเอียดนะมีอะไร ผิดปกติบ้างไหมครับ เบรกไม่รั่วไม่ซึม ยังต้องล้างตะกิดเลยรถ ตะกรุบนัดเองเลยครับ ไปไปเลยครับ มันเฟืองตายรั่วโนดกลายขั้นแล้ว เนี่ยย่อยมีปัญหาบ้างไหมได้ไหมครับ น็อตเปล่ากลายบ้างไหม เลยไปเรื่อยครับ เนี่ยมันแบบ เลยทุกวันรู้ว่าในวิตปกติไป เห็นเลยครับ เนี่ยไปเรียบร้อยแล้วก็เอาหัวลงครับ แป๊บ รกระอิดในรถไม่ได้เก็บตี ก่อนนับก่อนไว้เกาะยาง รอนอารมณ์กาวติดนะครับของผม โอเคปกติดีครับ ระดับบังครับระดับบัง เช็ครถไปเช้ายังไม่มีอาการอะไรดี โอเคครับ คลิปนี้ด่านี้ก่อนครับ